ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถประพบยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายรถด้วยความจริงใจตอนนี้มาแนะนำเป็นกระบะมั่งนะตัวนี้เป็นตัวสูงครับเป็นตัว VIGO ปี 06 เครื่อง 3.0 ดีเซลนะครับเป็นตัว Prerunner นะครับเป็นตัว E นะยางเป็นตัวยางดันลอปนะครับ คัสซุงคัสซีสวยครับไม่ผุนะครับมาเดินดูตัวรถกันนะตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะ มาครับกระบะสวยครับริ้วรอยอาจจะมีบ้างนะครับของเขาใช้งานนะครับแต่สีสันเงางามครับและกุงและเกอร์เงางามตัวรถเพิ่งเข้ามานะครับลูกน้องยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับก็จะให้เห็นสภาพกันก่อนเลยนะมีที่เดียวครับที่นี่ครับนะครับรถเข้ามาปุ๊บวิดีโอเลยไม่ต้องจัดทรงให้มันสวยนะครับเพราะเรามั่นใจครับว่าเราขายเราใช้มาตรฐานของเรานะครับแล้วก็การที่เราไม่หมกเม็ดนะครับตรงไหนบอกดีบอกดีไหนไม่ดีบอกไม่ดีนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งคือจุดขายของผมนะโอเคครับแก้มสวยครับนะครับกันชนมีต้องทำมีรอยสะเก็ดหินหน่อยนึงนะครับประตูโอเคครับตัวแคปโอเคครับนะครับกระบะโอเคครับแต่ริ้วรอยมันอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่โดยรวมแล้วผมถือว่าโอเคครับเอาไว้ใช้งานนะก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้ครับนะครับตัวกระบะตัวนี้นะได้เป็นตัวยกสูงด้วยนะครับบันไดข้างมีให้พร้อมหมดนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างพร้อมสแตนเลสนะครับดูภายในกัน นะครับกระจกปรับข้างพับข้างกระจกปรับข้างครับไฟฟ้านะครับนี่ครับเบาะภายในนี่ นะครับแอร์พร้อมครับนะ นี่ครับไปเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันต่อนะครับ นี่วิดีโอหลายคันมากครับเนี่ยครับ แทบจะหมดแรงแล้วครับ เดี๋ยวต้องวิดีโออีกเพราะมันซื้อรถเข้ามาหลายสิบคันเหลือเกินนะครับแผงกุ้งแผงข้างสวยครับนะครับริ้วรอยอาจจะมีบ้างเดี๋ยวลูกน้องทำความสะอาดให้นะครับเพราะเรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดยังไม่ได้อะไรเลยครับรถเพิ่งเข้ามานะผมพอมีเวลาเข้ามาปุ๊บผมก็รีบวิดีโอก่อนเลยไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีเวลานะครับเพราะช่วงนี้วิ่งซื้อรถทั้งวันเลยนะครับโอเคนะก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับใครอยากได้ตัวรถกระบะนะครับก็มาดูกันครับนะ ใช้ได้ครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องกันดีกว่าว่าเครื่องเป็นยังไงนะครับโอเคครับสวัสดีครับ